สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่เตรียมโละ 5 แข้งระดมทุนซื้อแข้งใหม่เสริมทัพจิ้งจอกในเดือนมกราคมนี้ เลสเตอร์ซิตี้ครับต้องการขายนักเตะส่วนเกินในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนั่นคือเดือนมกราคมเพื่อเป็นการระดมทุนในการคว้านักเตะคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเบรนเจอร์ รายแรกครับชักลาเซนซูครับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกองหลังดาวรุ่งทีมชาติตุรกีครับย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนสิงหาคมปี 2018 ครับด้วยสัญญาทั้งหมดอยู่ 5 ปีด้วยกันเขาลงเล่นใน Premier League ครั้งแรกในวันที่ 7 ตุลาคมค.ศ. 2018 ครับที่นัดที่เลสเตอร์เองเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-1 ซุนซูครับสามารถทำประตูแรกใน Premier League อังกฤษครับในการแข่งขันนัดที่ 11 ของฤดูกาลในปี 2019-20 เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนในปีค.ศ. 2019 ช่วยให้ทีมนั้นบุกเอาชนะคริสตัลพาเลซที่เซลฮปาร์ค 2-0 เข้าลงสนามไปทั้งสิ้นทั้งหมด 128 นัดทำได้ 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ครับรวมทุกรายการซึ่งฤดูกาล 2021-22 ครับเขามีโอกาสในการลงสนามทั้งสิ้น 41 นัดครับทำได้แค่ 1 ประตูครับในช่วงเวลาที่เขารับโอกาสมากที่สุดเนื่องจากจอห์นนี่แวนครับมีอาการบาดเจ็บที่ต้องพักยาวแต่ผลงานของซุนซูครับ ไม่เป็นที่น่าพอใจมากนักสำหรับเบรนเจอร์ทำให้ฤดูกาลนี้เขารับโอกาสไปเพียง 2 นัดเท่านั้นรวมทุกรายการซึ่งสโมสรเองนะครับน่าจะปักป้ายขายเขาในช่วงตลาดมกราคมที่ถึงนี้ด้วยราคา 22 ล้านปอนด์ครับ ต่อมารายที่ 2 ครับยางนิดเวทการ์ดครับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกองหลังชาวเดนมาร์กรายนี้ย้ายมาจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมกับเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนสิงหาคมปี 2021 ในตอนนั้นเองนะครับเบรนเจอร์เองนะครับต้องการปากกำลังคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังจากที่ต้องเสียเวดดี้ฟูฟูน่าแนวรับคนสำคัญที่ขาหักในเกมอุ่นเครื่องกับเบียร์เรอันและต้องพักยาวถึงปีหน้าต่อมาครับเลสเตอร์ต้องเสียเวดดี้ฟูฟูน่าให้กับคู่แข่งอย่างเชลซีครับโดยตกลงค่าตัวไว้ที่เบ็ดเสร็จราว 75 ล้านปอนด์ครับเซ็นสัญญาจนถึงปี 2028 ครับหลังจากปล่อยตัวให้กับโฟฟาน่าออกจากทีมไปแล้วเวสเตอร์การ์ดเองไม่สามารถเบียดแย่งกับนักเตะคนอื่นในการลงสนามได้เลยโดยที่ลงสนามให้กับเลสเตอร์ทั้งหมด 22 นัดรวมทุกรายการแถมในฤดูกาลนี้ครับลงไปเพียง 2 นัดเท่านั้นเมื่อรวมทุกรายการสโมสรน่าจะปักป้ายราคาเขาเอาไว้ที่ 15 ล้านปอนด์ ต่อมารายที่ 3 ครับเป็นอเยโซเปเรสตำแหน่งกองหน้าและกองกลางตัวรุกกองหน้าชาวสเปนรายนี้เข้ามามีส่วนร่วมกับทัพจิ้งจอกสยามในเดือนกรกฎาคมปี 2019 ครับเซ็นสัญญา 4 ปีเปเรสเองเนี่ยลงเล่นไปทั้งสิ้น 108 นัดทำได้ 14 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ครับเขาสามารถทำผลงานได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้โดยในเกมที่ชนะเวสต์แฮมเปเรสลงสนามเป็นตัวสำรองแทน Patson Daka ในช่วงครึ่งหลังครับจากนั้นนะครับเขาได้ทำแอสซิสต์ให้กับฮาร์บี้บรานครับยิงประตูขึ้น 2-0 แต่สำหรับเปเรสแล้วนะครับในฤดูกาลนี้เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเขาซึ่งลงเล่นเพียง 145 นาทีในลีกโดยออกสตาร์ทเพียงครั้งเดียวเท่านั้นโอกาสของเขาลงสนามเขาลดลงเรื่อยๆครับเช่นเดียวกันกับโซยุนซูและสัญญาของเขาจะหมดลงไปในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ดังนั้นครับเดือนมกราคมที่ถึงนี้จึงมีความเป็นได้ว่าสโมสรเองอยากจะปล่อยเขาออกจากทีม ซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงว่าเขาอาจจะกลับไปที่ลีกสเปนครับ ต่อมารายที่ 4 ครับเดนนิส ปราดครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้ย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนสิงหาคมด้วยสัญญา 5 ปี ปราดลงสนามให้กับเลสเตอร์ไปทั้งสิ้น 69 นัดทำได้ 3 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยสโมสรได้ปล่อยยืมตัวเขาให้กับสโมสร โตริโนในลีกซีรีส์อาอิตาลีครับในฤดูกาลโดยลงเล่นไปทั้งหมด 24 นัด ยิงได้ 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ครับหลังหมดสัญญากลับมาทัพจิ้งจอกสยามในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ผลงานของเขาในโตริโนถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม แฟนบอลอยากเห็นเขาย้ายไปร่วมทัพโตริโนอย่างถาวรครับแต่โรเจอร์เองบอกว่าปราดเองต้องการที่ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงที่คิงส์สเตเดียมผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขานะครับเป็นเกมที่เอาชนะลีดปราดมีส่วนร่วมกับทั้ง 2 ประตู หลังจากที่ลงแทนเจมส์ แมดิสันที่ติดโทษแบนแต่เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียง 2 นัด และลงเล่นเป็นตัวสำรอง 5 นัดใน Premier League ในฤดูกาลนี้ และนั้นอาจไม่เพียงพอสำหรับเขาสโมสรต้องการปล่อยตัวเขาออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ครับ และรายสุดท้ายครับเป็นยูริเตลมองตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือมิดฟิลด์ตัวกลางครับมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้ครับย้ายมาจาก RS โมนาโกมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในสัญญายืมตัว และหลังจบฤดูกาล 2018-19 ทีละมองเองนะครับหมดสัญญายืมตัวและต้องกลับไปที่โมนาโกต้นสังกัดเดิม แต่เลสเตอร์เองนะครับเดินหน้าเซ็นสัญญาในการคว้าตัวยูริเตลมองเข้ามาถิ่นคิงเวอร์สเตเดียมได้อย่างเป็นถาวรครับในเดือนมกราคมปี 2019 ทีละมองเองนะครับถือว่าเป็นแข้งคนสำคัญของทัพจิ้งจอกสยามก็ว่าได้ภาพแห่งความทรงจำที่นึกถึงและก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับทัพจิ้งจอกสยามคงหนีไม่พ้นนัดที่เอาชนะเชลซีในเกมชิงถ้วย FA ครับเจ้าตัวซัดประตูสุดสวยให้กับทัพจิ้งจอกสยามครองแชมป์ FA ครับเป็นสมัยแรกของสโมสรได้สำเร็จครับในรอบ 137 ปีที่ละมองเองเนี่ยลงเล่นไปทั้งสิ้น 175 นัด ยิงไปทั้งหมด 27 ประตูกับ 25 แอสซิสต์รวมทุกรายการครับในฤดูกาลนี้นะครับเขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 15 นัด ยิงไป 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ครับในลีกในช่วงนี้ติละมองเองเนี่ยกำลังเนื้อหอมมีหลายทีมให้ความสนใจเนื่องจากเขาเหลือสัญญากับสโมสรเพียง 6 เดือนเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมคู่แข่งเลสเตอร์ซิตี้อย่างอาร์เซนอลครับกำลังให้ความสนใจและพร้อมทุ่มในการคว้าตัวยูริเตลมองไปร่วมทีมให้ได้ในเดือนมกราคมนี้ ข่าวต่อมาครับส่วนบาร์ซ่าเองนะครับก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เล็งตัวของยูริเตลมองแทนบุสเกตครับบาร์เซโลนาครับเล็งหาตัวตายตัวแทนของเซอร์คิโอบุสเกตครับที่ใกล้อำลาทีมโดยสนใจยูริเตลมองของเลสเตอร์ซึ่งสัญญาของบุสเกตนะครับกำลังสิ้นสุดลงไปหลังจบฤดูกาลนี้แม้มีกระแสข่าวมาว่าอาจจะมีการหารือร่วมกันเพื่อต่อสัญญาใหม่แต่ก็มีแนวโน้มไม่น้อยที่บุสเกตเองในวัย 34 ปีจะอำลาทีมซึ่งมาก้าสื่อของสเปนรายงานว่าบาร์ซ่าครับเล็งในการคว้าตัวยูริเตลมองครับที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้มาร่วมทัพให้ได้โดยพร้อมเจรจาเพื่อเซ็นสัญญาล่วงหน้าในเดือนมกราคมนี้เลย เนื่องจากยูริเตลมองครับยังไม่มีความคืบหน้าในการต่อสัญญาใหม่กับเลสเตอร์และตัวเป็นข่าวคราวว่าหลายสโมสรชั้นนำในอังกฤษและก็ยุโรปครับนอกจากบาร์ซ่าแล้วที่กำลังมองหาทีมลงมาเตะอุ่นเครื่องเพื่อเคาะสนิมก่อนที่จะกลับมาเตะในเกมลีกอีกครั้งหนึ่งพบกับเอสปันยาในวันที่ 31 ธันวาคมโดยก่อนหน้านี้ครับการเจรจา ทั้งอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอลกับยูเว่ก็ล้มเหลวลงไปครับ ข่าวต่อมาครับชูล่าซุนซูครับกองหลังชาวเติร์กครับของเลสเตอร์ซิตี้กำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมแนวรับของแอตเลติโกมาดริดครับเรดิโออาร์ตครับรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแอตเลติโกมาดริดครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับชักลาซุนซูครับกองหลังชาวเติร์กของเลสเตอร์ซิตี้ หลังตัวแทนของสโมสรสอบถามสถานการณ์ของเซนเตอร์แบ็กวัย 6 ปีรายนี้กับอดีตตัวแทนนักเตะซุนซูย้ายจากฟรายบวกมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 และเขาเองนะครับกำลังจะสิ้นสุดสัญญากับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและตกเป็นเป้าหมายให้ความสนใจหลายสโมสรและหนึ่งในนั้นคือแอตเลติโกมาดริด เนื่องจากว่าดิเอโกซิเมโอเน่ครับต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้แนวป้องกันของทีมตรามีที่อ่อนยุบยาบในช่วงพักหลังครับจากการรายงานระบุว่าอันเดร เรเบต้าครับผู้ในการกีฬาของทัพได้มีการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของโซนซูผ่านทางมุสตากาอดีตตัวแทนแนวรับวัย6 ปีเนื่องจากสโมสรนั้นต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้หรืออย่างช้าในช่วงซัมเมอร์ที่เขาจะกลายเป็นอิสระซิมิโอเน่ต้องการปรับแนวรับในเรื่องของการป้องกันเพื่อมีความสมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมครับท่ามกลางความไม่แน่นอนในอนาคตของแนวรับบางคนของทีมตรามีโดยเฉพาะมาริโอ เอมูโซและก็ฟิลิเป้ มอนเตโรครับที่มีโอกาสถูกปล่อยตัวออกจากทีมในอนาคตอันใกล้นี้ เอาละครับอันนี้ก็เป็นการรายงานข่าวนะครับของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีหลายประเด็นนะที่ ค่อนข้างที่จะต้องติดตามครับในตลาดเดือนมกราคมนี้ ถึงแม้ว่าในช่วงนั้นนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ในหลายทีมนะครับอาจจะไม่มีการแบบ การซื้อขายนี่อาจจะไม่วูบวาบนะครับ เพราะฉะนั้นดีลต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นยูริเตลมองนะครับก็น่าสนใจแล้วก็ดีลของซุนซูนะครับก็น่าสนใจครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องบอกว่าเลสเตอร์เองนะครับก็ต้องการเงินเหมือนกันเพื่อที่จะเสริมทัพให้มีความแข็งแกร่งอย่างน้อยๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบจบอันดับที่ ต้นๆของตารางครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยครับก็ให้จบดีที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ นี่การเบรกข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ